สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆชาวคอเป็นหนังทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์หลังดูเรื่องนี้ครับ The Nun 2 ครับผม ใครดูมาแล้วก็ระบายความรู้สึกได้นะครับ ให้กี่คะแนน รู้สึกยังไงชอบไม่ชอบบอกกันได้นะครับ มาเริ่มเลยดีกว่าครับ ภาคนี้นะครับได้ผู้กำกับอย่างไมเคิลชาเวสนะครับ ผู้ที่เพิ่งจะกำกับ The Conjuring 3 เข้ามากำกับนะครับผมอ่ะบ่นเล็กน้อยนะ ต้องบอกว่าความคาดหวังของ The Nun 2เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอน The Nun ภาคแรกเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าความหลอนความน่ากลัวของเจ้าวาหลักปีศาจผีแม่ชีเนี่ยมันน่ากลัวลดลงไปเยอะเลยนะ จากที่เราเคยเห็นตอนใน The Conjuring 2อ่ะโอ้โหเป็นอะไรที่เป็นภาพติดตาน่าจดจำแล้วก็ทำให้ผีแม่ชีตัวเนี้ยเป็น iconic ของจักรวาล Conjuring เลยนะ เห็นไหมมันคล้ายๆแอนนาเบลอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามจะปั้นผีแม่ชีให้แบบว่ามีความแบบหลอกหลอนในโลกหนังภาพยนตร์สยองขวัญน่ะมันกลับมาครั้งนี้นะครับภาค 2 มันก็ต้องหวังมาหน่อยเว้ยเพราะว่าภาคแรกถ้าเอาจริงเนี่ยคนด่ากันเยอะมากนะครับคะแนนก็ไม่ค่อยดีคำวิจารณ์ก็เละเทะแต่รายได้มันยังดีไงมันก็เลยไปต่อได้จักรวาล Conjuring อ่ะงบสร้างแต่ละเรื่องอ่ะมันไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วมันทำภาคต่อได้นะฮะไปสบายครับความรู้สึกของผมเนี่ยส่วนตัวสำหรับภาคที่2นะ จริงๆภาคแรกผมก็ไม่ถึงกับให้คะแนนห่วยนะผมให้ต้อง6ผมยังรู้สึกว่าหนังมันก็พอโอเคอะแต่แค่แบบผิดหวังในความน่ากลัวมันน่าจะน่ากลัวได้กว่านี้ผมว่าภาค2เนี่ยความน่ากลัวถามผมมันเพิ่มขึ้นไหมผมว่าเท่าเดิมนะ มันไม่ได้น่ากลัวแล้วครับ The Nun ผีแม่ชีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราคุ้นชินกับรูปลักษณ์ของผีแม่ชีตัวนี้มานานแล้วมั้งหลายปีแล้วถ้านับการปรากฏตัวของนางตั้งแต่ The Conjuring อะนะโอ้โหใช่ไหมเราเห็นมาหลายปีแล้วแล้วการกลับมาเนี่ยมันก็เลยแบบไม่ตื่นเต้นหรือว่าแบบ ไม่สะพรึงเท่าเดิมแล้วอะครับอาจจะเป็นเพราะว่าใน Conjuring นางเป็นแค่แบบโผล่มาแบบแบมๆไม่ได้แบบเป็นตัวหลักในการเดินเรื่องด้วยมันก็เลยแบบทำให้ดูมีความหลอนแล้วก็มีความลึกลับมากกว่านี้พอมาเปิดเผยเนื้อหาภาค1ภาค2เนี่ยผมว่ามันธรรมดาไปด้วยมันทำให้แบบว่า นะภาค2กลับมาผมก็ยังไม่กลัวเฉยๆแต่ในส่วนที่ชมก็น่ามีนะผมขอชมเนื้อเรื่องเนื้อหาภาคนี้แล้วกันเอาจริงเนี่ยเนื้อเรื่องเนื้อหาไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ <laughs> แล้วกูจะชมทำไมจริงๆอ่ะภาคนี้จะเน้นหลอกทุก5นาที10นาทีเนี่ยโอ้โหหลอกหลอกหลอกผีแม่ชีออกมาหลอกเยอะเหลือเกินแต่ผมชอบในการที่เนื้อเรื่องเนี่ยนำเสนอในเรื่องของเหตุการณ์เนี่ยจะไปเน้นในที่โรงเรียนคริสต์นะส่วนใหญ่จะเป็นเด็กไงเด็กนักเรียนในโรงเรียนคริสต์เด็กประจำอะไรเงี้ยที่เผชิญหน้ากับผีแม่ชีแล้วก็ปีศาจตนนี้ซึ่งการใส่เด็กเข้ามาเนี่ยจักรวาล Conjuring เนี่ยนับว่า ผมว่าต้องเป็นเด็กว่ะถ้าเด็กโดนหลอกอ่ะแล้วเด็กอ่ะมันทำอะไรทะลึ่งทะลึ่งแบบว่าการกระทำแปลกๆหรือการอยากรู้อยากเห็นน่ะ มันทำให้พอรู้สึกว่าพออภัยได้แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อ่ะสังเกตไหมล่ะเวลาเรื่องไหนใช้ผู้ใหญ่แสดงเน้นๆน่ะแล้วผู้ใหญ่มันทำอะไรแบบงั่งๆอะไรเงี้ย มันจะแบบหงุดหงิดกว่านี้เว้ยแต่ภาคเนี้ยมันเอาเด็กเข้ามามันทำให้รู้สึกว่าเด็กมันอยากรู้อยากเห็นก็ช่างแม่งมันแล้วกันอะไรเงี้ย <laughs> เรื่องราวความสัมพันธ์ในโรงเรียนก็ดูวุ่นวายดีนะฮะก็มีแก๊งเด็กรุมรังแกโซฟี่นะแล้วแบบน่ารักด้วยนะไอ้แก๊งรังแกแถมโซฟี่ก็ไปชอบคนงานก็คือมัวริสอีกดูความสัมพันธ์กับแม่ที่เป็นแบบคุณครูอย่างเคสอะไรอย่างงี้ก็ดูอีรุงตุงนางดีในเรื่องเนี่ยผมชอบแค่นี้เองส่วนผีแม่ชีอะไรอย่างเงี้ยก็มีปมที่ลึกขึ้นมิติที่ลึกขึ้นส่วน ซิสเตอร์ไอรีนอะไรเงี้ยจริงๆก็ดูไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะหลังจากจบภาคที่แล้วนางก็ย้ายประเทศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันจะมีเรื่องปมแม่ของนางเป็น flashback เข้ามาเสริมอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ตัวละครเก่าอย่างมัวริสเข้ามาตัวละครใหม่ๆก็เอ้ยแสดงได้ดีหลายคนนะส่วนข้อเสียมีเยอะหน่อยนะจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าข้อดีเนี่ยมันก็คือการดูเพลินนะมันไม่ได้น่าเบื่อมันดูแบบได้เรื่อยๆแต่มันอาจจะแบบรู้สึกมันจำเจเฉยๆแต่ข้อเสียที่จะบ่นนะครับ1ภาพมืดไปนิดผมว่าเรื่องนี้นะหนังแม่งโคตรมืดเลยแทบจะทั้งเรื่องมืดตลอดนะครับเขาอาจจะปรับโทนให้เป็นแบบนี้เพราะว่ามันจะทำให้แบบรู้สึกตื่นเต้นระทึกขวัญด้วยมันมีอะไรลึกลับอะไรอย่างงี้ป่ะประมาณนั้นแหละมั้ง2ที่ผมชมไปนะผมเอามาบ่นอีกแล้วแม้ว่าเรื่องนี้จะใส่เด็กแล้วก็ตัวละคร อายุน้อยเข้ามาให้ผีหลอกแต่มันก็เยอะเกินบางจังหวะนะครับมุกเนี่ยมันเป็นมุกเชยแล้วอะผมว่านะการที่ตัวละครเนี่ยอยากรู้อยากเห็นแม้ว่าผมจะบอกว่าเอ้ยมันเหมาะสมแต่มันก็เยอะจริงๆนะถ้าสังเกตนะครับอย่างเช่นเฮ้ยแม่งรู้ว่ามีผีแน่ๆเจออะไรแปลกๆแน่ๆก็ยังเดินเข้าไปให้เจอ จังหวะแบบนี้ใช่ไหมจะรู้สึกว่ามีเยอะมากนะครับแล้วก็อีกจังหวะนึงอย่างเช่นการแพนกล้องซึ่งเป็นมุกที่เก่ามากแล้วนะ Conjuring ใช้มุกนี้จนแบบไม่มีมุกที่สดใหม่กว่านี้แล้วเหรอตัวละครหยิบไฟฉายมาส่องเพดานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผมสมมุตินะอันนี้นะแล้วก็ค่อยๆไล่ไปตามระเบียงไปตามบันไดไล่ไล่ไล่ไปจนแบบ แล้วก็ตุ้งแช่อะไรอย่างเงี้ยคือไอ้เหี้ยมันจับมุกได้แล้วอะว่าแบบจะมีผีโผล่อะมันเริ่มจำเจแล้วปะอันนี้ผมก็อยากให้เจมส์วานเนี่ยกลับมากำกับเต็มๆเหมือนกันผมอยากรู้อยากดูไอเดียของเจมส์วานนะเพราะสังเกตไหมตั้งแต่ Conjuring 2 เจมส์วานวางมือไปปุ๊บหนังจักรวาล Conjuring จืดไปเลยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะกลับมาทำหรือเปล่านะครับทิ้งไปทำแนวอื่นไปทำอควาแมนอะไรอย่างนี้ไปแล้วอ่ะคงจะเบื่อหนังผีหรือเปล่าอยากให้กลับมาทำจริงๆนะจะได้แบบมีมุกตุ้งแช่มุกหลอกอะไรใหม่ๆหน่อยคือพอแบบเนียนไปกับฉากหนังแล้วมันก็จะแบบรู้สึกเฉยๆแล้วล่ะครับที่ผมชอบมีมุกเดียวผมสปอยตรงนี้เลยแล้วกันนะเปิดต้นเรื่องอ่ะที่มันจะมีเด็กน้อยที่กำลังแบบรู้สึกว่าจะไปห้องเก็บของป่ะแล้วแบบว่าเหมือนมีอะไรอยู่ในเงามืดเด็กคนนี้มันโยนบอลเข้าไปถ้าเป็นหนังผีคลาสสิกเนี่ยบอลมันจะกระเด้งกลับมาใช่ไหมแต่เนี้ยบอลมันไม่เด้งกลับมาเว้ยผมแอบคิดเลยบอลเด้งกลับมาแน่มุกนี้เดาออกแต่ผู้กำกับหักบทเว้ยกลายเป็นบอลไม่กลับแต่ว่ามีโหลแก้วแตกแทนเฮ้ยเนี่ยอันนี้เขาเรียกสดใหม่แต่อย่างอื่นเนี่ยมันคุ้นชินหมดแล้วแม้แต่กระทั่งที่เราเห็นในตัวอย่างอย่างซิสเตอร์ไอรีนเนี่ยไปยืนแบบจ้องชั้นหนังสือแล้วหนังสือค่อยๆเปิดให้เป็นรูปผีแม่ชีอ่ะ แม่งเอ้ยปวดหัวกับไอรีนเนาะก็ไปยืนจ้องจนให้ผีโผล่โอ้ย <laughs> เหมือนประสบการณ์ไม่มียังไงอย่างนั้นน่ะต้องวิ่งหนีแล้วปะมันก็จะมีอะไรที่ให้หงุดหงิดเยอะหน่อยนะครับใน ภาพยนตร์ภาค2นี้นะครับแม้ว่าจะเปลี่ยนเป็นเด็กแต่ก็เยอะจริงๆนะเยอะจนแบบผมพูดไม่หมดอะไปดูเองแล้วผู้คนน่าจะรู้อะครับมันเลยทำให้รู้สึกว่ากลายเป็นแบบน่าหงุดหงิดหน่อยๆผมจะมารู้สึกเบื่อๆตอนท้ายๆอ่ะคือเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนื้อไม่มีแล้วครับมีแต่ฉากหลอกอย่างเดียวเหมือนภาคนี้ขายฉากหลอกจะเยอะนะ มันเลยอาจจะแบบน่าเบื่อแรกๆอย่างนี้รู้สึกผะอืดผะอมนะหลังๆนี่เหี้ยแบบชินไปเองแล้วก็ค่อยๆไม่ตกใจก็ประมาณนี้ผมไม่รู้จะบ่นอะไรมากมายอ่ะถ้าถามผมวัดกับภาคแรกเนี่ยผมว่าดีกว่าภาคแรกนิดนึงแล้วกัน นิดนึงจริงๆผมแอบชอบมากกว่าภาคแรกตรงที่เนื้อหาการนำเสนอ ในเรื่องเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะรู้สึกดูดีกว่าหน่อยนึงแต่ว่าความน่ากลัวเนี่ยเท่าๆกันเลยฮะคือผมว่าตันแล้วในเรื่องของความดีงามของเดอะนันผมว่าน่าจะตันนะมันน่าจะไปต่อภาค3ถามว่าไปได้ไหมผมว่า น่าจะจบภาคนี้ถ้าให้ผมเดาแต่ในเรื่องของรายได้เนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะกำไรงามเหมือนเดิมแล้วบางทีมัน <laughs> อาจจะดันมาภาค3ก็ได้ใครจะไปรู้แต่ผมเนี่ยอยากให้แบบว่าไปเล่นกับผีตัวอื่นปีศาจตัวอื่นได้แล้วนะจักรวาลคอนเจอริงนี่ปีศาจต้องเยอะโอ้โหเล่นแต่เดอะนันอันนาเบลอยู่นั่นแหละจนเราจะแก่เฒ่าอยู่แล้วเราจะได้ดูแบบผีตัวอื่นไหมเนี่ยอยากดูตัวอื่นแล้วอะครับถ้าให้คะแนนผมให้ทันดำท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 ำตะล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 ะ6.5 เต็ม 10แล้วกันผมว่าดีกว่าภาคแรกนิดนึงอย่างที่บอกนะครับภาคแรกผมให้6นะผมก็ถือว่าไม่ห่วยนะแต่ดูได้เรื่อยๆแต่มันน่าจะน่ากลัวกว่านี้นะ แม้ว่าบางจังหวะมันจะปรับปรุงให้มีการหลอกหลอนที่ดีขึ้นโดยเฉพาะช่วงไคลแม็กซ์นะโอ้โหบันเทิงดีเนาะวุ่นวายอีดุงทุงนางดีเหมือนกันหรือจังหวะที่แม่ชีไม่ได้แบบมีจังหวะตลกนะจังหวะตลกที่สุดผมขอพูดภาคแรกนะไอ้เหี้ยแม่งแม่ชีลงไปปั้มในน้ำเนี่ยจังหวะเนี้ยตลกชิบหายไม่น่าใส่เข้ามาเลยหมดเลยหมดกันความน่ากลัวของผีแม่ชีกูในภาคนี้มันไม่ได้มีอะไรแบบนั้นแล้วอ่ะมีแค่แยกเขี้ยวรอดูหนังเรื่องหน้าในจักรวาลแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้มาคุยประเด็นที่น่าสนใจคุยสปอยกันต่อนะครับอ่ะสรุปแล้วนะครับวาลักยังไม่ตายจริงๆนะอย่างที่เราเห็นในตอนจบของภาคแรกใช่ไหมมันเหมือนมันพ่นอะไรไม่รู้ใส่มัวริสใช่ไหมที่ตอนในภาคแรกชื่อเฟนชี่ใช่ไหมมันเหมือนมันเอาวิญญาณของมันอะฝังแฝงเข้าไปในตัวของเจ้ามัวริสนะฮะในภาคนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็นมัวริสและมัวริสพี่แกก็ออกเดินทางไปหลายประเทศซะด้วยโอ้โหไปที่ไหนมีคนตายที่นั่นครับเพราะผีแม่ชีเนี่ยในภาคนี้มาเฉลยแล้วนะครับว่ามันตามหาดวงตาเซนต์ลูซี่นะฮะซึ่ง จะทำให้อำนาจและพลังของมันเนี่ยกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไอ้ดวงตาเนี่ยเป็นเครื่องรางที่อยู่ในโรงเรียนคริสที่นางเอกไปพอดีครับที่มัวริสไปพอดีเลยตามหาจนเจอนะครับโอ้โหอำนาจกำลังมาเลยนะแย่งตรงแย่งตามาได้กำลังจะเผานางเอกตอนสุดท้ายโคตรชอบเลยเนาะคิดว่านางเอกแบบโดนแบบวาหลักดึงขึ้นไปบนฟ้าแล้วแบบเผาร่างผมคิดว่านางเอกน่าจะ อย่างน้อยนะอย่างน้อยโดนเผาครึ่งร่างแล้วอะแบบ ไม่สวยแน่ๆแต่สุดท้ายนางแม่งฮึดเว้ยแล้วก็ไปสวดทำให้แบบน้ำองุ่นไวน์พุ่งใส่ผีแม่ชีนะครับคือไอรีนกับเดบราเนี่ยเชื่อว่าน้ำไวน์เนี่ยเป็นเลือดของพระเยซูมันก็เลยแบบทำให้ผีแม่ชีเนี่ยตายไปนะครับฉากนี้คือดีนะเล่นใหญ่กว่าภาคแรกนะครับการปราบเนี่ยโหเพราะว่าด้วยความที่โรงเรียนคริสต์เนี้ยในโรงเก็บของเคยเป็นโรงบ่มไวน์เก่าด้วยพอระเบิดนี่ไวน์กระจายเลยแต่ถามว่าจริงๆแล้วพอบทจะปราบก็ปราบง่ายเหมือนกันนะ <laughs> ไล่ล่ากันมาอย่างนานแม่ผีแม่ชีกูหลบไม่ได้ด้วยอะไรวะแล้วมัวริสเนี่ยถามว่าผีแม่ชียังมีหลงเหลือไหมนะครับบางคนน่าจะสงสัยมีครับจำกันได้หรือเปล่าล่ะตอนจบของภาคแรกครับฉากจบฉากสุดท้ายอ่ะมันจะมีตัดไปยัง20 ปีต่อมานะครับลอเรนนะไปไล่ผีที่อยู่ในตัวโมริสนะฮะ มัวริสมันยังมีไม้กางเขนแบบขึ้นมาในตัวอยู่เลยครับนั่นแสดงว่าผีแม่ชีในตัวโมริสมันยังไม่หายไปแล้วผีแม่ชีมันก็ไปตามลอเรนในคอนเจอริงนั่นแหละครับโอ้ยอีผีแม่ชี เนี่ยกลัวมันจะมีภาค3ก็ตรงนี้นี่แหละเพราะว่ามัวริสมันยังมีเชื้อมันยังไม่ได้ไล่ผีจากมัวริสนะตอนจบก็แบบไปพยุงมัวริสขึ้นมาดื้อๆแล้วก็ไม่ได้คิดเลยยังมีไหมเนี่ยในตัวเนี่ยอะไรอย่างนี้นะซิสเตอร์ไอรีนไม่เอะใจเลยอะประเด็นต่อมานะครับบทที่แบบน่าตกใจเลยครับคือคุณพ่อเบิร์กนะครับในภาคแรกที่ร่วมกันปราบเดอะนันกับไอรีนเนี่ยตายไปแล้วนะครับในภาคนี้บทบอกว่าจริงๆเขาเลื่อนขั้นแล้วนะเป็นบิชอปป่ะผมจำไม่ค่อยได้นะเขาบอกว่าเป็นอหิวาตกโรครับตายครับโอ้โหคือแบบไอรีนเนี่ยจะโดนส่งให้ไปปราบไอวาหลักเนี่ยเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ในการเผชิญหน้ากันมาแล้วที่โรมาเนียแต่พ่อเบิร์กเนี่ย ดันโดนฆ่าไปแล้วแกไม่มีคนจะไปช่วยตอนแรกก็โอ้โหจะไม่ไปนะแต่ก็โดนยืนยันให้ไปน่าสงสารไอรีนเหมือนกันช่วงแรกแต่ยังดีนะครับที่ได้เดียบล่าเนาะ เพื่อนไปด้วยไม่งั้นนี่โอ้โหเหงาเลยนะแล้วนางน่าจะมีประสบการณ์ที่กลัวมากๆอ่ะยังต้องไปปราบมันอีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นกูกูก็ไม่ไปแล้วอ่ะกลัวยังมาตามหลอกหลอนกูอีก แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะที่น่าพูดถึงนะครับเรื่องความสัมพันธ์ของรอเลนกับไอรีนเนี่ยในภาคนี้เนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกันนะว่าต้นตระกูลของนางเนี่ยน่าจะมาจากไอ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะอันนี้นะถ้าใครเสริมได้ทีนะมันเร็วนะในเรื่องนะฮะที่แบบโดนควักลูกตานะครับแล้วตระกูลแบบแยกย้ายกันไปหลายประเทศอ่ะ มีพลังพิเศษมีเนตรมีจิตสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมว่าเขาเนี่ยเป็นเครือญาติกันเว้ยก็เลยมีพลังคล้ายกัน แล้วหน้าตาก็คล้ายกันอีกนะ นักแสดงเนี่ยเอาพี่น้องของจริงๆมาแสดงนะสองคนนี้ ซึ่งแม่ของไอรีนเนี่ยก็มีพลังเหมือนกันแล้วก็เหมือนแบบ ผัวเนี่ยหาว่าเป็นบ้าแล้วโดนชาวบ้านจับไปเข้าโรงพยาบาลบ้าอะไรนะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นคนเดียวกันแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นเครือญาติกันนะใบ้ๆเป็นไกลๆนะฮะเรื่องราวตรงนี้นะฮะ พูดถึง end credit นะครับมันมีหนึ่งตัวหลายๆคนก็น่าจะรู้ข่าวอยู่แล้วผมชอบเครดิตนะในจักรวาล Conjuring นะเรื่องนี้ก็น่ากลัวดีครับเป็นเหมือนการรวบรวมข่าวรวบรวมภาพจริงอะไรอย่างนี้แต่จริงๆมันไม่ใช่ภาพจริงหรอกแต่แบบเป็น footage ที่แบบดูเหมือนอารมณ์แบบเหตุการณ์จริงอะไรเงี้ยชอบนะแล้วก็เผยเหตุการณ์ในไทม์ไลน์ปัจจุบันของ Conjuring นะครับเป็นฉากที่รอเลนกับเอ็ดนะฮะ อยู่ด้วยกันกับลูกจูดี้นะครับผมแล้วดูเหมือนจะเป็นเอ็ดที่รับโทรศัพท์มีคนขอความช่วยเหลือให้ทั้งคู่เนี่ยไปดูหน่อยอาจจะเป็นการโปรยๆไว้นะครับว่า Conjuring 4 มีแน่ครับอะไรอย่างนี้นะครับขอเดือดๆหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ถ้ามีนะครับภาค 3 นี่เป็นอะไรที่น่าผิดหวังเหมือนกันเจมส์วานไปกู้ DC แล้วก็อย่าลืมมากู้จักรวาลผีตัวเองด้วยเด้อมากำกับหน่อยเฮ้อเจมส์วานขอละเฮ้อวายก็ประมาณนี้แล้วกันครับก็ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมอยากเสริมกันเข้ามาคุยกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปไปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆช่วงนี้คลิปไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ฝากช่องใหม่อีกช่องนึงด้วยนะครับผมก็ถ้าเป็นรีวิวซีรีส์รีวิวสตรีมมิ่งภาพยนตร์อะไรเงี้ยผมจะรีวิวอีกช่องนึงนะครับไปติดตามได้แต่เป็นไลฟ์สดนะครับชื่อว่าช่องอคติหนังใครคิดถึงแนวรีวิวก็ไปคุยได้ทุกตอนครับผมทำเป็นตอนๆเลยกดไปข้าม skip ไปช่วงรีวิวเลยก็ได้ครับคุยกันสนุกๆครับฝากกดติดตามด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ เจอกันครับ